แบบเห็นลำ
ท่านชวนค่ะ
ฟัง
ท่านชวนคะกำชับให้ดูเรื่องของความปลอดภัยยังไงคะเพราะว่ามีข่าวว่าม็อบจะเดินทางมาค่ะตรงนี้
ก็ ทางฝ่าย ความดูแลความมั่นคงความเรียบร้อยนะครับเขา โอเค
ค่ะ
ทางฝ่ายความมั่นคงฝ่ายเรียบร้อยเขาก็ดูแลมาเริ่มตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วครับ
ค่ะแต่หลายคนก็กังวลเพราะว่าทางออกก็มีทางเดียวถึงขั้นขู่จะมาปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ดูแล อ๋อไม่ถึงขนาดนั้นนะก็คิดว่า ปกติเราก็รู้อยู่ว่าคนเข้ามาสภาก็เกือบทุกสัปดาห์มามากน้อยแล้วแต่แล้วก็โดยทั่วไปก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ
ค่ะแต่ว่าวันนี้มันเป็นเรื่องของการโหวตด้วย
แต่ว่าในแง่ของฝ่ายที่ดูแลความเรียบร้อยเขาก็เพื่อความไม่ประมาท แต่ว่าโดย ข้อมูลที่เรามีอยู่ก็ไม่ได้คิดว่าจะมีอะไร รุนแรงครับก็คงไม่เข้ามาปิดอะไรแต่ว่าดูแลที่เจ้าหน้าที่รายงานผม2 วันที่ผ่านมาก็คือดูแลเรื่องความปลอดภัยของ สมาชิกเจ้าหน้าที่รวมทั้งน้องๆนักข่าวด้วยอันนี้คือสิ่งที่เขาพูดกันว่ามันต้องช่วยดูแลเตรียมการไว้เพื่อความไม่ประมาทตอนนั้นเอง
ประสานกับหน่วยงานความมั่นคงให้จัดกำลังดูแลยังไงบ้างครับท่าน
ใช่ครับ ฝ่ายตำรวจโดยเฉพาะครับเขามาช่วยดูแล
มา
ต้องขอกำลังอะไรเพิ่มเป็นพิเศษไหมคะท่านชวนคะเพราะว่าวันนี้มันเป็นสมาชิกรัฐสภา
ครับ เขามีอยู่แล้วไม่ ได้สั่งอะไรพิเศษเลยครับ สั่งว่าขอดูแลตามทั่วไปแล้วก็ สมมติผู้ที่เข้ามาก็ คุยกับเขาดีๆครับและผมคิดว่าเขาคงไม่ได้มีความตั้งใจจะ สร้างความวุ่นวายอะไรครับ
ค่ะ
ในรวมนะ
แต่ว่า
แต่เหมือนว่า
ในรวม จะมีบางคน อะไรเนี่ยอีกต่างหากนะแต่ว่าโดยภาพรวมที่เราเห็น ในอดีตก็ดีหรือแม้กระทั่งครั้งนี้ก็ตามก็คิดว่าคนที่ตั้งใจมาคงจะไม่มาก่อเหตุอะไรครับ
ครับ
แต่สมมติถ้าเกิดสภาโหวตแบบไม่ได้เป็นไปตามที่เขาต้องการอย่างเงี้ย
แต่เหมือนกับว่าจะมากดดัน ค่ะก็กังวลว่าจะมากดดันตรงนี้
ก็ ถึงยังไงก็ตามนะผมว่าส่วนใหญ่ก็คงไม่ได้ไปทำอะไรที่เกินขอบเขตกฎหมายฮะ
อืม
ถึงแม้ว่าพยายามกดดันให้ โดยเฉพาะวุฒิสมาชิกนะครับแต่ผมคิดว่าโดยเขาคงไม่ทำอะไรที่เกินขอบเขตของกฎหมายอาจจะแสดงด้วยความรู้สึกหรือคำพูดครับ แต่ว่าเพื่อความไม่ประมาทก็รับทราบจากที่เจ้าหน้าที่เขารายงานมา เมื่อ เย็นค่ำเมื่อวานเขาก็มารายงานอีกทีหนึ่ง แต่ว่าเขาบอกไปแล้วว่าให้ปฏิบัติดีๆฮะ มีอะไรก็พูดคุยกันดีๆก็ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนนะผู้มาก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายที่จะมาก่อเหตุครับ
ครับ
ท่านชวนคะการอภิปรายเมื่อวานนี้ดูเหมือนว่าเริ่มมีการใช้ถ้อยคำที่ไม่ค่อยสุภาพแล้วก็มีการตรงนี้เนี่ยท่านจะกำชับยังไงไหมคะเพราะว่าก็มีคนดูกันเยอะ
ก็ บางท่านก็เตรียมคำพูดมา เพราะเวลาขอให้เปลี่ยนเนี่ยก็ อาจจะไม่ได้เตรียมกำเปลี่ยนมานะแต่ว่าพยายามขอให้เขายึดข้อบังคับเพราะว่ามันมี สิ่งเดียวที่ประธานสามารถขอได้ก็คือข้อบังคับ ว่าข้อบังคับก็ออกมาโดยสมาชิกเอง โดยทั่วไปก็ผมว่าเขาก็ร่วมมืออยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับ ขอให้ถอนก็ถอนขอให้ไม่พูดอย่างนี้ ก็ ไม่พูดซ้ำคำนั้น
แต่วันนี้จะกำชับเป็นพิเศษเพิ่มเติมไหมคะท่าน
วันนี้ก็คงเหมือนเดิมนะครับคงเหมือนเดิมแล้วก็มีบางท่านนะ มีบางท่านทั้งสส วุฒิสมาชิกก็เป็นบุคลิกแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน ครับ
กรอบเวลายังอยู่ในตามกรอบใช่ไหมคะว่าจะต้องโหวตตามเวลา
ยังเหลือเวลาประมาณ9ชั่วโมง ฝ่ายละ3ชั่วโมงเศษยกเว้นวุฒิสมาชิกเหลือ2ชั่วโมงเศษเพราะว่าที่เราเห็นนะครับวุฒิสมาชิกจะอภิปรายยาว ท่านละ20นาที25นาทีสมาชิก5นาที7นาที10นาที15นาทีเพราะนั้นก็ทางฝ่ายค้านก็เหลือเวลาอยู่ประมาณ3ชั่วโมง เศษเช่นเดียวกับฝ่ายรัฐบาล3ชั่วโมงเศษครับ พยายามจะเร่งว่าถ้าเป็นไปได้นี่ประมาณสัก5โมงกว่า
ก็คือ
ให้สรุปให้เสร็จ เพราะว่าคำนวณเวลาลงมติเนี่ยจะเสียเวลา ไม่เพียงแต่ เช่นขอร้องว่าหนึ่งอย่าเอ่ยชื่อตัวเองเมื่อเลขาธิการประกาศชื่อใครแล้วเนี่ยก็อย่าเอ่ยชื่อซ้ำ เคยได้ผลเมื่อครั้งประชุมที่ TOT นะเฉพาะการไม่เอ่ยชื่อเนี่ยประหยัดเวลาได้เป็นชั่วโมง เพราะมัน700กว่าคนนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าอย่างไรครั้งนี้มันจะเสียเวลาว่าฉบับที่1เห็นชอบ2ไม่เห็นชอบ3เห็นชอบ4ไม่แล้วแต่เขามันจะใช้เวลาไม่เหมือนว่าเอ่ยขึ้นมาปุ๊บเห็นชอบจบ แต่ครั้งนี้เนี่ยมัน6ฉบับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ใช้ในการประกาศแต่ละฉบับเนี่ยมันกินเวลาพอสมควร ก็เลยคำนวณแล้วก็มีคนเตือนว่าที่จะไปคิดว่ามันจบใน3ชั่วโมงอะไรเนี่ยอาจจะเป็นไม่ได้รวมทั้งเมื่อลงคะแนนเสร็จ รวมคะแนนเนี่ยเมื่อวานนี้ เจ้าหน้าที่ก็บอกผมว่าการรวมคะแนนอาจจะใช้เวลาถึงชั่วโมง ครับเพราะนั้นก็เลยคิดว่าเพื่อความไม่ประมาทเดี๋ยวมันจะจบสมัยประชุมมันจบ วันนี้นะครับ
ค่ะ
วันนี้24 นาฬิกาสมัยประชุมก็หมดแล้วถ้ามันไม่เสร็จภายในประชุม ก็จะมีปัญหาครับ ครับเพราะนั้นก็ขอร้องเขาให้ยังไงขอให้เริ่มเดิมในคำนวณว่าประมาณเริ่ม6 โมงเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ควรจะนับคะแนน ครับแล้วสมมุติว่า4ชั่วโมงมันก็ไปซะ6 โมงเกือบ5 ทุ่ม6 ทุ่ม
ครับ
นั้นเพื่อความไม่ประมาทนะครับ อันนี้พยายามดูเวลาอยู่ครับ
ครับ
ก็แค่ก็ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ